สวัสดีครับผมและตอนนี้คุณอยู่กับปลื้มเองครับผม วันนี้นะครับผมว่าต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆนะครับผมมาเพราะว่าวันนี้นะครับผมจะเป็นวันที่ผมได้ไปเล่นเกมเกมหนึ่งกับทางบี้เดอะสกาครับผมฮะซึ่งก็คือเกม Among Us ครับผมฮะแต่ว่าไม่ใช่ Among Us ที่แค่ไปนั่งกดมือถืออย่างเดียวครับผมฮะเพราะเป็น Among Us เวอร์ชันคนจริง หลายๆท่านอาจจะเคยดูแล้วนะครับผมเขาออกมาหลาย EP แล้วครับผมมาซึ่ง EP นี้ผมได้ไปเล่นกับเขาด้วยครับผมตื่นเต้นมากตื่นเต้นขนาดไหนใช่ไหมฮะดูชุดผมสิครับพร้อมมากๆครับผม <laughs> อารมณ์แบบโดนลงจากรถปุ๊บกูได้เล่นเลยอ่ะไปเลย มันจะแตกไหมวะ แต่ว่ากูต้องนั่งอย่างนี้ไปจนถึงเลยเหรอ ช็อตก่อนไหม โอเคเรามาถึงกันแล้วครับผมฮะวันนี้เราจะถ่ายกันที่ตรงนี้นะครับผมฮะมันรู้สึกว่าเป็นสนามบีบีกันมั้งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับเฮ้ยนี่วันนี้คุณเล่นด้วยมั้ยน่ะ
เล่นด้วยครับ
คุณสีอะไร
ผมไม่รู้เรื่องเลยครับเขาให้มาเนี่ยผมยังไม่มีชุดเลย
ไม่รู้เลยแต่ผมจองสีดำเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
เตรียมมาจากบ้าน
มาเต็มเลยอ่ะ
ผมเตรียมมาจากบ้านผมบอกแล้วผมพร้อมมากผมพร้อมขนาดไหนคุณดู ผมพร้อมขนาดไหนที่ผมตื่นเต้นขนาดผมใส่อย่างนี้ก่อนนอนตื่นมาปุ๊บผมโดดมานี่เลยนะ
สุดยอดมาก สุดยอดมาก
จริงๆแล้วเนี่ยบี้เขาเซ็ตทั้งหมดนี่ภายในแค่2วันเองนะครับผมเพื่อถ่าย Among Us แบบเวอร์ชันคนจริงนะฮะนี่ฮะยิ่งใหญ่แค่ไหนลองดูฮะโอ้นี่คุณหมดไปเท่าไหร่ฮะเพื่อเซ็ตถ่ายอันนี้ฮะ
22 ล้าน
22 ล้านเพื่อเซ็ตถ่ายหนึ่งคลิป
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าทำอะไรต้องทำให้มันจริงจังนะทุกคน
คุ้มค่ามากนะฮะ แก้สิ
บ้าเหรอมาถ่ายแบบไปยืมเจ้าของถ่าย
อ๋อก็คือเดี๋ยวนี้เป็นแบบสนามปืนเลเซอร์ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ยกพวกยิงยกพวกยิง
อ๋อยกพวกยิงครับผมฮะเราแอบมาสเกลดูทางกันก่อนครับนี่ฮะ โอ้โหถ้าตายทีนี่ไม่ต้องสืบเลยนะฮะสมมติว่าผมโดนแทงตายนะ นอนไปเถอะครึ่งชั่วโมงอะไม่มีใครหาเจอเราด่านใหญ่มากแล้วมืดด้วยเลยประเด็นโอ้โหตายตายตายเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 อะไรวะ เฮ้ยอันนี้ไหว้อะไรวะอันนี้เขาไหว้เจ้าที่หรือว่าอะไรวะ กูไปข้างนอกดีกว่ากูกลัวแล้ว โอเคครับผมว่าตอนนี้เขากำลังจะเริ่มอธิบายกฎกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าเกสกันนะผมว่าวันนี้จะมีใครมาแข่งกันบ้างนะครับผมมาไอเดีย ปกติเล่น Among Us ไหมครับ
ไม่ค่อยได้เล่นครับ
ไม่ค่อยใช่ป่ะ
ใช่
แต่พอ get อยู่นะ
พอ get
เพราะว่าผมเห็นคลิปคุณอยู่ผมชอบมากนะพร้อมนะวันนี้เฮ้ย คุณกดได้ป่ะเนี่ย
ไม่
เซ็ตอยู่เซ็ตอยู่แล้วก็นี่มีแป้งกับป๊อป แป้งสีม่วงน่ารักมาก
แป้งไม่ใช่ impostor นะคะ
ยัง
สีม่วงเป็นคนดีค่ะ
โอ้โห คนอย่างนี้นะฮะน่ากลัวกว่าเพื่อนเลยนะฮะคือยังไม่ทันเริ่มเกมบอกตัวเองเป็นคนดีนะฮะ เอ้นี่โอ้โหพร้อมมากพร้อมมากจิ้มแล้วจิ้มแล้ว
Among Us in real life เนาะก็ขอบคุณทุกคนก่อนที่มาสนุกด้วยกันวันนี้ครับเดี๋ยวตอนแรกผมจะแจกการ์ดก่อนว่าใครเป็น impostor ทุกคนจะหลับตาแล้วได้การ์ดไปใช่ป่ะ impostor จะมองหน้าแล้วรู้ว่าใครเป็น impostor ด้วยกันเนาะเวลาเราไปเล่นทำภารกิจเราทำจนเสร็จแล้วมันจะมีเลข mission บอกอยู่ว่าภารกิจนั้นภารกิจไหนสมมติเป็นภารกิจที่2เราก็ติ๊กอันที่2แล้วกดส่งแค่นั้นแต่ถ้าสมมติเป็นโจรก็อย่าส่งแต่ให้ทำเหมือนส่งได้แล้วคนอื่นห้ามไปจ้องแบบส่งจริงหรือเปล่า
นี่คุณต้องบอกเอกก่อนเลย
impostor สามารถลากศพ ไปเก็บซ่อนๆได้
ลากศพแล้วในกรณีครับผมเป็น impostor และเขาเป็น crewmate อะ คุณ
ก็ต้องลากผมอ่ะ
ผมต้องลากคุณ
แยกเองเลยก็ได้ผมว่าไม่ต้องลากพี่ก๊อฟไม่โดนฆ่าหรอก
คุณไม่ฆ่ากอล์ฟแน่ เราดูเป็น impostor เหนื่อย
impostor ต้อง cooldown สมมติแทงแล้วอย่าแทงต่อ นะให้รอโดยนับในใจ15วิก่อนค่อยแทงต่อไม่ใช่1 2 3 4 5 6 7 8
จะพาดูทั้งหมดเลย
แล้วก็ sabotage มีด้วยคือปกติผมไม่ทำ sabotage เครื่องกู้ระเบิด
อื่นไม่มีใช่ป่ะ
อะไรไม่มีอันนี้เป็นอันแรกเพราะว่าคอมเมนต์เขาบอกอยากให้ impostor เก่งกว่านี้อยากให้ปิดไฟปิดไฟไม่ได้ อยากให้ลงท่อ มันจะลงยังไง เดี๋ยวเราจะมีที่แก้รหัสอยู่ตรงนี้โดยรหัสเอามาจากไหนรหัสเราจะรู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับมันจะมีทั้งหมด4จุดกระจายอยู่ในนี้
นี่กินไข่หนึ่งลูกอ๋อเมื่อกี้เนี่ยผมเดินเข้ามาดูแล้วผมนึกว่าคุณไหว้อะไรสักอย่าง เป็นภารกิจใช่ไหม
ภารกิจนี้ให้ร้องเพลงนี้ด้วยพยัญชนะขอไข่โคุยเคบไข่คังหัวไข่คำไข่ของคนอันนี้คือเสียบให้มันทะลุจากข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่ง5อันเฉยๆ
5อันเลยเหรอ มือแยกได้ไหม
ไม่เอาขวดทำ2ฟอง โอเคประมาณมีเม็ดข้าวโพดอยู่ในนี้
แกล้งเปล่า
ถ้าเจอ
ไม่เล่นแล้วนะ ไม่ถอดหมวกแล้วนะบอกเลยนะ ผมไม่รู้เลยไม่ยอมไม่เปิดด้วยไม่ยอมไม่เปิดด้วย
อะไรวะเนี่ยไอ้แม่
ไม่ใช่เม็ดข้าวโพดแล้ว
ทารุณปะเนี่ย
ผมไปนั่งแยกไข่ตรงนู้นดีกว่า
ถูจนกว่ามันจะเปิด
มันจะป๊อก
จริงเหรอลองทำให้ดู
อ่ะแม่ลองทำ
ไม่เลอะเมื่อกี้ม่วงมาสู่ตรงไหน
ไม่ไง
ไอ้เนื้อมันอาจจะไม่เลอะหรอกแต่มันต้องใช้เวลา ไม่ขาดปาก
แล้วเสียงอย่างนี้ด้วย
ได้ยิน
เฮ้ยผมมาถ่ายเกม Among Us เนี่ยนะแต่ผมตื่นเต้นกับไอ้นี่สุดเลยฮะผมตื่นเต้นกับไอ้นี่กว่าเพื่อนเลย
แยกสีโอ้โห มันข้อสอบนี้ก็ยังมองไม่เห็นแล้วแยกกลุ่ม
ทาวัสลีนใต้คางแล้วกินพริกจะไม่เผ็ด
คางตรงช่วงไหนตรงช่วงนี้
เนื้อกระเดื่องเนื้อกระเดื่อง
กินเข้าไปเลย เฮ้ยอันนั้นคือยังไม่ทา
ได้แล้ว
ผมว่าเคปที่น่าสนใจไม่ใช่เบื้องหลัง Among Us แล้วครับเป็นไอ้พวกของทำ quest นี่แหละ
อย่างนี้เหรอ
โอริโอ
โอริโอกิน2อัน
ต้องบิดครีมก่อนนะ
โอเค
มีนมไหมมีนมไหม ท่านผู้ชมฮะไอ้นี่คือเครื่องใส่รหัสเวลาแก้ไอ้ sabotage ของ impostor ฮะโคตรล้ำฮะคืออะไรก็ไม่รู้อะแต่มันเท่มากเลย โอเคครับผมมาตอนนี้เขากำลังจะเริ่มเล่นตาแรกกันแล้วนะครับผมมาแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าภาพบรรยากาศในเกมจะเป็นยังไงนะครับผมได้ที่ช่องบีเดสการนะครับแล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปลุยก่อนนะครับผมไปเจอกัน bye
เงียบๆนะคะ ทุกคน เห็น character ตัวเองแล้วนะคะทุกคนหลับตานะคะ impostor 2คนลืมตามาเจอหน้ากันค่ะทีนี้ลืมตาแล้วไปทำภารกิจกันได้ค่ะ
ภารกิจนี้ให้ล้วงอะไรสักอย่างครับผมไม่ทำแน่นอนทำอันโค้กกันดีกว่าครับเขาบอกว่าแค่เอาตูดไฟแช็กเนี่ยถูตรงปากโค้ก แล้วมันจะ ฟู ของมันเองโอ้โหเพิ่งรู้เนี่ยไหนลองดิ ไม่ได้ ฮะ อุ้ย ได้จริงนะพี่โชค กลัวว่ะ ผมอยากทำอันนี้ครับต้องเอาที่สองแทงครับ ลุก เฮ้ย
เหมือนว่าในตอนนี้มีคนที่ไม่ได้กลับมาใช่ไหมคะ
เฮ้ย
ใช่หรอ
เฮ้ย
อ้าว
กินพริกมาใช่ไหม
อันนี้คือโดนคิวหรือยังคะ
โอ้ไม่ได้ตาย
ผมเป็นคนโหวตครับผม
เป่าเนื่องจากเจอศพหรือว่าอะไรคะ
ผมไม่ได้เจอศพแต่ผมสงสัยพี่บี้ครับผม
โอเคค่ะเกิดอะไรขึ้นคะ
ผมสงสัยพี่บี้อย่างหนึ่งว่าภารกิจที่2เนี่ยไอ้ที่มันล้วงหาข้าวโพดเนี่ย ผมเป็นคนทำแล้วผมวางลงไป แต่พี่บี้ทำนานมากแล้วพี่บี้ไม่มีข้าวโพดเพราะอะไรครับ
พี่คิดว่าเราอ่ะเป็นคนแกล้งทำถ้าสมมุติพี่ไม่เอาข้าวโพดกลับเข้าไปทำใช่ไหมมันก็เหมือนกับว่า เหมือนกับยังไงอ่ะเราไม่ได้
ผมก็สงสัยพี่บี้ผมเดินไปจังหวะพี่บี้กำลังทำภารกิจกินโอริโอผมเห็นจังหวะพี่บี้กำลังกดส่งภารกิจแต่ในปากเขาไม่เคี้ยวอะไรเลย เฮ้ยเขาเดินออกมา ทำไมปากทำไมเขากลืนเหรอเขากินโอริโอ
น้ำไงพี่กินน้ำไปแล้ว
นั่นแหละไม่ต้องพูด
พี่กินน้ำไปแล้ว
กินเร็วมากเลยอ่ะ
กินน้ำไปแล้ว
ก็เลยวิ่งหนีออกมาก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็มาเจอกับเอกนะ เอกผมว่ามันน่าจะตายแล้ว
มีใครจะปกป้องพี่บี้ไหมครับ แสดงตัวมาเลย
ผมมีเบาะแสอย่างหนึ่ง สงสัยพี่ก๊อฟ
เหมือนกัน
เมื่อกี้ตอนลงจากบันไดตรงนี้เลยค่ะท่านผู้ชม พี่ก๊อฟกับทับทิมเดินมาสักครั้งพี่ก๊อฟเหมือนแบบ เหมือนจับบริเวณตรงเนี้ยที่แบบที่เก็บมีดอ่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะหมดเวลา
เอ้ารู้แล้วชัดเจนพยายามโบ้ย พยายามโบ้ย
ต่อไปจะได้เวลาโหวตแล้วนะคะทุกคนขอให้ทุกคนหลับตานะคะแล้วก็ชี้ไปที่คนที่คุณคิดว่าเป็นฆาตกรนะคะแต่ถ้าไม่มีเบาะแสนะคะก็ไม่ต้องชี้ก็ได้ค่ะโอเคค่ะหลับตาแล้วชี้ค่ะ โอเค ทีนี้ทุกคนอย่าเพิ่งเอามือลงนะคะลืมตามาดูผลโหวตทุกคน เอกฉันท์มากนะ
โอ้
เอกฉันท์มากเลยนะคะในตอนนี้ก็มีคนที่ต้องออกนะคะก็คือพี่บีนะคะสีแดงค่ะ
ตัวคุณเนี่ยเหมือนกับปกจอห์นวิกอะ ที่ปืนมันลงมาบนหัวเยอะ
ๆขอดูการหน่อย
ท่านผู้ชมครับผมบอกตามตรงนะว่าผมก็ไม่ได้คิดว่าเขาเป็น impostor แต่ผมอยากเห็นเขาสไลด์เค้กเฉยๆเลยครับ อันนั้นล้วนๆเลยนะฮะอ้าวเป็นจริงว่ะ
เป็นทุกเรื่อง แล้วตอนนี้เราก็เหลืออยู่อีก4ภารกิจนะคะทุกคน4ภารกิจกับ impostor อีก1คนนะคะขอเชิญไปทำภารกิจได้ค่ะ
ผมว่าเอกเป็น ผมบอกตามตรงนะฮะว่าผมมาทำภารกิจนี้เพราะผมแค่อยากกินไข่ การแอบมองเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อน ผมยังไม่ได้ทำไอ้ภารกิจไอ้นั่นให้เสร็จนี่หว่าไอ้แข่งเมื่อกี้ โอเคยังเหลืออีก4 อัน อันใกล้สุดตรงนี้ อ้าว มีคนแก้ไปแล้วครับ โอ้เหนื่อยฟรีบ้าเอ้ย
ผมเป็นคนโหวตครับ ผมสงสัยอยู่คนหนึ่งทับทิมมองผมหลายรอบมากเขาจะแบบเดินแล้วก็มีชะเง้อมานิดนึง
เขาเรียกชะเง้อไม่ใช่ชะเง้อ
นั่นแหละ
คือหนูว่าจะไปทำภารกิจตรงมุมนั้นแล้วหนูนึกว่าแบบถ้าหนูไปเจอพี่ป๊อปแล้วพี่ป๊อปว่าจะเดินหนีหนูจะได้เดินไปทำเว้ยแต่หนูกลัวพี่ป๊อปแทงหนู
โอ้
ใช่หนูกลัวพี่ป๊อปแทงแต่หนูจะไปร้องเพลง
ผมแก้ต่างให้ครับพิมผมว่าไม่ใช่
เพราะว่า
ด้วยเหตุผลที่ว่าเมื่อกี้ผมป้ากับพิมตรงทางโค้งแล้วพิมตกใจมากคือแบบเห็นหน้าผมแล้วแบบ คือผิดนิสัย impostor ส่วนใหญ่จะมีนิสัยที่แบบว่าต้องแบบ เลงและ
ทำไมผม
ทำอะไร
สงสัยพี่ปื้มคือผมเห็นพี่ปื้มอ่ะคุกคิกคุกคิกกว่าไข่อ่ะผมเดินไปทำภารกิจนู้นลงมาไข่เหมือนเดิม ไข่อยู่เหมือนเดิมไม่มีเปลือกเลย ไม่มีเศษซาก
งั้นฟังผมแก้ต่างเพราะว่าผมมันลืมไปว่าผมมาทำภารกิจไอตัวแทงถุงค้างเอาไว้ผมแทงไปแค่อันเดียวมันต้องแทง5 อันผมเลยบอกเอ้ยลืมไปเลยต้องขึ้นไปทำอันนั้นก่อนผมขอมองต่างนะใครจะเบลมผมไม่รู้นะแต่ผมว่าเอกเป็น ทิ้งไว้ตรงนี้กัน
หมดเวลาประชุม หลับตาเราชี้คนที่คุณคิดว่าเป็น impostor ค่ะ โอเคทุกคนชี้นะคะถ้าไม่โหวตก็ไม่ต้องชี้นะคะโอเคค่ะทีนี้ทุกคนลืมตามาดูผลโหวตนะคะ
เอกวาน
มีคนจะคิดแต่ว่าน่าเสียใจด้วยนะคะสีชมพูรอบนี้เงียบมาก
แล้วโหวตเอกแบบกริบ
แล้วถ้าสมมติว่าไม่ใช่จริงคนต่อไปลูกโป่งดำ
อ้าว เฮ้ย พวกคุณหรือเปล่าเนี่ย คุณป้อยให้เขาหรือเปล่า
สรุปเอกไม่ได้เป็นครับ ผมเบรมเขาฟรี ต่อนะเอกโอเคเราไปทำภารกิจก่อน ไม่ไปตรงนั้นดีกว่ากลัว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แม่เจ้าโอ้ยเจอศพครับเดียตาย
เมื่อกี้เป็นการเป่าเจอศพใช่ไหมคะใครเป็นคนเป่าคะ
ผมเองครับ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะเกิดอะไรขึ้นคะ
ครับผมอันดับหนึ่งบอกก่อนผมไม่ได้ self report แน่นอนนะฮะอันดับหนึ่งผมก็เลยจะไปทำ quest ไข่ต้มที่ผมค้างเอาไว้อยู่เนื่องจากผมอยากกินไข่ต้มจริงๆนะครับผมฮะและทีนี้เนี่ยผมเจอเดียนอนตายอยู่ครับตรงไข่ต้ม
เดี๋ยวนะแต่ทำไมคุณมาโผล่ตรงนี้ก่อน
เพราะว่าผมมาสงสัยคุณคุณเป่าอะไรทำอะไรอยู่ตรงนั้นมันก็แก๊กก็แก๊กทำนานมาก
มีบางอย่างอยากจะพูดนะคะเพราะว่าเมื่อกี้แป้ง เดียทับทิมเดินไปทิศทางเดียวกัน
ใช่
ทับทิมกำลังปัก ไอ้ที่เป็นถุงน้ำอยู่ส่วนเดียกำลัง
คนหรือเปล่า
ไม่ใช่ที่ถุงน้ำ
เดียกำลังปอกไข่อยู่แป้งก็เลยอ่ะสองภารกิจนี้มีคนทำแล้วก็เลยเดินออกไปแล้วสักพักหนึ่งพอเดินมาประมาณตรงเนี้ย ปี๊ด ไม่แน่ว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์
แต่ผมกับพี่ป๊อปยืนยันได้เพราะว่าผมเห็นพี่ป๊อปเป่าอยู่ตรงนี้ผมก็อยู่อย่างเงี้ยอยู่วนอยู่แถวเนี้ย
เราบริสุทธิ์กัน
เราสองคนบริสุทธิ์
ผมเห็นคุณสองคนอยู่แถวนี้เหมือนกันแล้วผมถึงเดินไปทำไข่ต้ม
นู้นละไก่
คุณสงสัยใครคุณสงสัยใครคุณบอกมาเลย
ผมไม่รู้
โอ้โห
เอาว่ะ
หมดเวลาประชุมแล้วนะคะทุกคนได้เวลาโหวตแล้วค่ะเหมือนเดิมนะคะหลับตาแล้วก็ชี้คนที่คุณคิดว่าเป็นฆาตกรนะคะ โอเคทุกคนลืมตามาดูนะคะว่าใครโดนโหวตเยอะที่สุด เอาไม่ชี้ดูหมดเลยในตานี้นะก็มีคนที่ต้องออกไปนะคะก็คือ สีน้ำเงินพี่ทับทิมนะคะ
อ้าวคุณโหวตผมเฉยเลยผมอุตส่าห์ไม่ชี้คุณนะผมอุตส่าห์ชี้แป้งนะอ้าว
ชี้ผมทำไมสามคน เป็นคนดีค่ะ
อ้าว
สงสัยแต่แรกแล้ว
ไม่คุณหมดบอก
คุณมั่วตลอดเลยอ่ะ
เขาพิสูจน์ว่าเรดาร์ผมใช้ไม่ค่อยได้ ไอ้ลูกโป่งนี่ใช้ไม่ค่อยได้นะครับผมฮะเฮ้ เราแก้แค้นให้คุณสองคนแล้วไม่ต้องห่วงเอด้วย ครูเมธชนะเพราะผมเลยนะบอกเลย
ใครคนร้าย อยากให้มีคนสไลด์บอร์ดเลยทับทีมเป็นเหรอ
อะไรนะ
อ๋อ ตัดออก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 
โอเคครับผมและนี่ก็เป็นบทสรุปของการเล่นในวันนี้นะครับผมมาดูหน้าผมก็บี้เป็นตัวอย่างนะ ใครอยากดูนะครับไปตามดูได้เลยนะครับกับ Among Us in Real Life นะครับ EP ที่ 45
ใช่ครับ
ครับผมมาไปกดดูได้เลยนะครับที่ช่อง B The Star ครับผมเลอะเทอะมากมันมาก แต่ละคนเนี่ยเขาหน้าสวยคนเดียวว่ะ
ไม่โดน
ดูนะคุณป๊อปหนักสุดเลย
ล้างออกแล้วไม่งั้นเละกว่านี้อีก
เกมนี้เขาต้องพูดน้อยๆ
ไม่น่าเลยไปตามดูไปตามดู